บอนสีสวย 234 บารมีบอน สวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า234บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50บาทเนาะ3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม add ไลน์หรือโทรเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับพี่0649310997เนาะมาครับพี่บอนสีสวยๆบอนด่างบอนป้ายไม้เก่าไม้ใหม่ไม้แรแจมๆจึงเริ่มกันที่ต้นนี้ครับผมนี่เลยน้องอ้วนกลมบังเกิดเกล้าแล้วมีป้ายสวยใบใหญ่เบอร์เรอร์เบอร์เรอร์กระถาง 5.5 พี่ล้นล้นครับผมล้นล้นนี้เลยจากสวยๆบังเกิดเกล้าครับพี่รอดใหม่เบอร์เรอร์เบอร์เรอร์เช่นกันจ้ะนี่เลยบังเกิดเกล้า300 บาทครับพี่สวยๆ ฟูใหญ่ล้น 5.5 ต้นที่ 1 ครับผมบังเกิดเกล้าครับพี่เนาะนี่ต้นที่ 1ต้นที่ 1 ใหญ่ๆสวยๆครับผมแน่นๆอ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนี่ใบใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วพี่ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วต้นหนึ่งแล้วเนาะบังเกิดเกล้าเดี๋ยวคัดใหญ่ๆสวยๆให้เลยครับพี่ต้นนี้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 สวยๆใหญ่ๆเบลเลอร์นี่เลยบังเกิดเกล้าครับพี่300 บาทต้นที่ 2ครับพี่ต้นที่ 2นี่เลยใหญ่มากล้น 5.5 เช่นกันครับพี่300 บาทต้นที่ 2บังเกิดเกล้าครับพี่บังเกิดเกล้านี่เลยจ้ะอ่ะวางก่อนด้านในอีกสักหนึ่งต้นเนาะข้างในหนึ่งต้น ต้นนี้ผมว่าต้นนี้ผมว่าต้นนี้นี่เลยใบใหม่ก็มาแล้วบังเกิดเกล้าครับพี่ สวยๆ300 บาทต้นที่ 3ครับพี่ใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์หลอดใหม่มาแล้วป้ายมาแล้วนี่เลยจ้ะบังเกิดเกล้า300 บาทต้นที่ 3หวานหวานชมพูครับพี่กลับหนุมานประสานกายนี่เลยชมพูสวยหวานเจี๊ยบหนุมานประสานกายครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโต 5.5 นิ้ว150 บาทครับพี่สวยหวานเจี๊ยบเลยหนุมาน ประสานกายนะพี่นี่เลยแรในตำนานผมจำได้เลยตรงนั้นที่ว่าเปิดตัวมาทีแรกเลยพี่เล็กนิ่งนะตัวเล็กๆเรียกกระถาง 5.5 ครับพี่ 80,000 สะดุ้งโหยง ตอนนี้ครับพี่หนุมานประสานกาย150 บาทครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยจ้ะนี่เลยชมพูสวยหวานเจี๊ยบประสานกายด้านนี้อยู่มุมตู้ครับพี่สวยๆมณีจันทร์มณีจันทร์นี่เลยด่างสวยว้าวๆครับพี่นี่เลยสวยแจ่มว้าวมณีจันทร์ครับพี่ด่างสวยเม็ดสีแจ่มมาแล้วมาแล้วนี่เลยจ้ะมณีจันทร์200 บาทจ้ะมารบสวยอยู่มุมตู้ตรงนี้เองมณีจันทร์สวยๆครับพี่ด่างแจ่มโบ๊ะแจ่มบ้าเลย200 บาทสวยๆนี่อยู่มุมตู้ตรงนี้ครับพี่ไม่ได้เปิดนานตู้นี้ไม่ได้เปิดนานแงะมาเจอพอดีนะพี่เนาะอ่างงามๆถัดมาเป็น ไม้ร้อยต้นนี้ครับพี่ปักษาพระนาวันครับพี่กัดขาวสวยแล้วสวยแล้วนี่เลยจ้ะปักษาพระนาวันเนาะนี่เลยจ้ะ100 บาทครับพี่ร้อยเดียวบอนกับกัดขาวมีเม็ดชมพูนะพี่ปักษา พระนาวันนะพี่นี่เลยร้อยเดียวจ้ะสวยๆเลยแล้วก็มีลูกไม้เป็นลูกไม้ใบ หอกนะพี่หอกม่วงหอกม่วงนี่เลยจ้ะฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางนะพี่มี2ต้นในกระถางนะนี่เลย ลูกไม้ นี่เลย ออกหอกทรงใบหอกม่วงเนาะ100 บาทครับพี่100 บาทมี2ต้นในกระถางนะครับผม ไซส์ใหญ่สวยกับเทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยเหลืองกระดูกดำมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้นโตไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วนี่เลยครับพี่ยกออกมาให้ดูกันเจ็บๆนี่เลย เทวาอภิรักษ์ใหญ่สวยด้านข้างครับพี่700 บาทจ้ะพี่ต้นนี้สวยแจ่มไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี่เลย เหลืองเขียวกระดูกดำมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้แบบนี้นะครับพี่นี่เลย700 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เทวาอภิรักษ์ครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์อันนี้ต้นที่1เนาะเดี๋ยวผมไปดูอีกต้นหนึ่งครับพี่นี่เลยสวยๆเทวาอภิรักษ์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่นี่เลยสวยๆ700 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลย เหลืองเขียวดำเข้มมาเรียบร้อยแล้วด้านข้างจะพี่นี่เลยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์หลอดไปนี่คือดำออกมาเลยพี่หลอดดำออกมาเลยนะนี่เลยจ้ะใบล่าสุดเทวาอภิรักษ์700 บาทต้นที่2ครับพี่ไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์กระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยเหลืองตัดดำมาแล้ว สวยๆจ้า และต้นนี้ศิราแผงสอนไซส์ใหญ่เช่นกันจ้านี่เลยด่างสวยๆครับพี่ศิราแผงซ้อนด่างสวยฮาร์ปครึ่งครับพี่นี่เลย เหลืองอมม่วงศิราแผงสอน500 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วหลอดใหม่ใบใหม่ นี่เลยมาแล้วศิราแผงสอนครับผม อุทยานหลวงครับพี่อุทยานหลวงสวยสวยนี่เลยใบกลมเหลืองตัดเขียวนะพี่300 บาทต้นที่1ครับผม อุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับพี่สวยๆอ่ะต้นนี้ต้นที่1นะครับพี่ต้นที่1เนาะฟอร์มฟูใหญ่ร้น 5.5 เช่นกันจ้ะต้นนี้ต้นที่1อุทยานหลวงสวยสวยครับพี่ต้นนี้เลยนี่จ้ะ300 บาท ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2 5.5 นิ้ว อุทยานหลวง ราชพฤกษ์ฟอร์มใหญ่อันนี้เอาไป up ลงกระถาง8หรือยกลงกระถาง10ได้เรียบร้อยแล้วครับพี่ตัวนี้ เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วกันแล้วก็อีกสักหนึ่งต้นเนาะอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆ300 บาท ต้นที่3ครับผม สยามสยามสยามนฤมิตครับพี่คัดฟอร์มสวยหน้าแจ่มให้เลยต้นนี้ 5.5 นิ้วเช่นกันครับพี่สยามนฤมิต700 บาทต้นที่1ครับพี่นี่เลยป้ายสวยแจ่มลึกไม้แรอมตะดาวค้างฟ้าสยามนฤมิต700 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1สวยๆจ้ะถัดมาเป็นสยามนฤมิตครับพี่สวยๆเช่นกันจ้ะนี่เลยฟอร์มฟูใหญ่ล้น 5.5 สยามนฤมิต700 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2นี่เลยรอดใหม่มาแล้วรอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะต้นที่2เนาะ ด้านในสยามนฤมิตครับพี่700 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี่เลยสวยๆเช่นกันรอดใหม่โอ้โห ป้ายแจ่มออกมาเลยเนาะป้ายแจ่มออกมาเลยครับพี่นี่เลยจ้ะ700 บาทต้นที่3สยามนฤมิตครับ สวยแจ่มแรมเลยครับผมกับต้นนี้ Sunset Sky ครับพี่ Sunset Sky นี่เลยหน้าเหลืองส้มแจ่มแจ่มป้ายตัดน้ำตาลครับพี่นี่เลยหน้าสวยจ้าต้นนี้ Sunset Sky 500 บาทครับพี่สวยแจ่มนี่เลยเหลืองส้มป้ายน้ำตาล original ครับพี่นี่เลยสวยๆตรงปกของแท้ Sunset Sky 500 บาท 5.5 นิ้วใหญ่ล้นนะครับพี่ใหญ่ล้นเนาะ Sunset Sky แล้วก็ต้นนี้หน้าแดงเช่นกันครับพี่ออฟติมัสนี่เลยฟอร์มฟูสวยจัดหลอดใหม่มาแล้วเส้นกันเช่นกันนี่จากหลอดใหม่ออฟติมัส500ครับพี่หน้าสวยเข้มนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองออฟติมัสครับพี่ล้น 5.5 แล้วเรียบร้อยเช่นกันใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์หลอดใหม่มาแล้วครับพี่หนึ่งเดียวอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะพี่ 5.5 เช่นกันแต่ว่าใหญ่มากยกลงกระถาง10ได้แล้วด้านข้างครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมหลอดใหม่กลางมาแล้วนี่เลยหน้าแดงแดงแป๊ดแดงเข้มทุกใบครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลของกล้องออกไกลมากนี่เลยจ้ะ 1,000 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่ 5.5 นิ้วล้นยกลงกระถาง10ได้เลยหนึ่งเดียวในจักรวาลใหญ่แม่พันธุ์จ้า พุทธคุณใหญ่ไซส์สวยครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองแจ่มวาวเดี๋ยวยกออกมาก่อนนี่เลยนี่เลยไซส์ใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ครับพี่ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์พุทธคุณสวยหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้เอา350 บาทครับพี่แจมแจมพุทธคุณใหญ่นี่เลยนี่เลย350 บาทล้น 5.5 ครับพี่หน้านี้นี่เลยแจมโบแจมโบนี้จ้าพุทธคุณสวยๆครับพี่350 บาทคุ้มครับพี่สวยคุ้มต้นนี้จัดให้ใหญ่ๆเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์ไปเลยแล้วก็ต้นนี้นะครับผม นึกเจอ <laughs> ราชธานี ใบแบบว่าใบแบบอ้วนๆครับพี่ใบป้อมๆด่างชมพูสวยราชธานี200 บาทครับพี่ต้นนี้สวยแจ่มว้าวใบรองฮาร์ปครึ่ง ใบนี้ ด่างสวยทั้งใบครับพี่นี่เลยจ้ะ200 บาทราชธานีครับผมมาด้านนี้ ไม้ใหญ่ของเราครับพี่นี่เลย มิ่งมงคลแผง มิ่งมงคลแผงแดงตัดดำสวยๆนะพี่แดงป้ายดำนี่เลยนี่เลยพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลย400 บาทครับพี่ มิ่งมงคล แผงนี่เลยดำตัดแดงแดงตัดดำ400 บาทไซส์ใหญ่แม่พันธุ์สวยๆจ้า